สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากต้นตะเคียนยักษ์มาฝากท่านผู้ชมอีกนะครับ มีร่างทรงฝันเห็นต้นตะเคียนยักษ์ขวางลำน้ำยมครับท่านผู้ชมครับก็พาชาวบ้านไปสำรวจดูก็พบจริงๆนะครับชาวบ้านก็ขอเลขขอหวยกันตามความเชื่อครับก็ได้เลขเด็ดมานะครับท่านผู้ชมครับเราไปฟังเรื่องราวกันนะครับเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านบ้านบงใหญ่หมู่สิบสองตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ได้ออกมาดูต้นตะเคียนขนาดใหญ่ครับท่านผู้ชมครับขนาด สามถึงสี่ คนโอบที่จมอยู่ในแม่น้ำยมลักษณะล้มขวางลำน้ำไว้นะครับซึ่งชาวบ้านเล่าว่าได้มีร่างทรงเดินทางมาทางนี้เพราะฝันว่าเห็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ล้มขวางลำน้ำยมอยู่ใกล้กับวัดวังใหญ่ เลขที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหมู่สิบสองตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์จากนั้นชาวบ้านจึงเดินลงไปดูบริเวณน้ำยมครับที่แห้งแทบไม่เหลือน้ำแล้วนะครับพอดีเดินลงไปถึงทางโค้งของหมู่บ้านพบลักษณะขอนไม้ที่พ้นน้ำมาเล็กน้อย โดยใช้รถแมคโครขุดสำรวจรอบนะครับก็พบต้นตะเคียนขนาดใหญ่ สามถึงสี่ คนโอบนะครับท่านผู้ชมครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับท่านผู้ชมครับต้นตะเคียนดังกล่าว ในวันที่ขุดพบนะครับได้มีชาวบ้านจุดธูปขอขมาครับท่านผู้ชมครับวันที่ขุดพบนะครับ จุดธูปขอขมาโดยธูปนั้นไม่ปรากฏเลขให้เห็นนะครับแต่พอมาเช้าวันใหม่ครับชาวบ้านเห็นธูปดังกล่าวนะครับที่ขอขมานะครับเห็นเลขชัดเจนครับท่านผู้ชมครับวันที่จุดขอขมาไม่เห็นนะครับแต่เช้าวันใหม่ก็เห็นเลขชัดเจนนะครับนี่ครับเป็นธูปขอขมานะครับในวันที่ขุดพบนะครับชาวบ้านบอกว่าในในวันที่จุดธูปไม่มีใครเห็นตัวเลขในที่ธูปเลยนะครับเพิ่งมาเห็นในเช้าวันใหม่ซึ่งแปลกใจมากเพราะว่าวันที่จุดธูปนะครับฝนตกลงมาอย่างหนักธูปนั้นก็ไม่หายไม่ละลายไปไหนนะครับแถมเช้านี้ยังโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลขอย่างชัดเจนอีกด้วยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมลองส่องดูครับ ชาวบ้านเห็นเป็นเลขเก้าแปดแปดสองครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรนะครับนี่ครับเดี๋ยวแอดก็จะส่องดูนะครับแต่ชาวบ้านเห็นเป็นเก้าแปดครับเก้าแปดนี่ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับเก้าแปดนี่ชัดเจนแน่นอนครับ และเห็นเป็นแปดสองอีกนะครับชาวบ้านเห็นเป็นสองตัวสองชุดนะครับเดี๋ยวแอดก็จะลองส่องดูนะครับว่าเห็นเป็นเลขอะไรกันนะครับ ครับเดี๋ยวแอดจดให้ดูนะครับชาวบ้านเห็นเป็นเลขเก้าแปดครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเก้าแปด แล้วก็แปดสองครับที่ชาวบ้านเห็นนะครับแปลกครับฝนตกลงมานะครับธูปก็ไม่ละลายนะครับ แถมโผล่เลขให้เห็นชัดๆอีกนะครับนี่ครับแอดมองเห็นเป็นเลขสามตัวนะครับท่านผู้ชมครับแปดเก้าแปดนะครับ นี่ครับแอดมองเห็นนะครับเป็นแปดเก้าแปดครับแปด แปดเก้าแปดนะครับที่แปดสองตรงนี้ชาวบ้านคงจะเห็นเป็นเลขแปดสองตัวนะครับก็บอกว่าแปดสองนะครับแต่เก้าแปดได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับชุดสามตัวแอดเห็นเป็นแปดเก้าแปดนะครับเป็นธูปมงคลนะครับเป็นธูปขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนนะครับมีความยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรนะครับ สำหรับเลขที่วัดนะครับหนึ่งเจ็ด เจ็ดนะครับหมู่สิบสองครับท่านผู้ชมครับนี่ครับก็เป็นเลขมงคลเลยนะครับท่านผู้ชมครับและเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับงั้นก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเก้าแปด แปดสอง แปดเก้าแปด หนึ่งเจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งสองทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ